ทำไมผมใช้ฟักทองเป็นสัญลักษณ์ของ
ครับ
KARB STUDIO
ครับ
นั่นก็แปลว่ามีที่มาเพราะว่ามันย้อนกลับไปที่อดีตก็คือว่า
ครับ
สังคมต่างจังหวัดก็คือฟักทองเนี่ยมันเป็นผักที่มีราคาถูกมาก
ครับ
และมีสีส้ม
ครับ
นี่เลยเป็นการดึงสีเข้า มาในวงการของอาหาร
ครับ
และมันก็มีความหมายลึกซึ้งด้วยเพราะว่าสีส้มเป็นสีที่ทรงพลังที่สุดในวงการอาหารพอเห็นแล้วเรียกกระตุ้นต่อมอยากทานอาหารได้ทันทีเลย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นดึงสีเข้ามา ในการทำธุรกิจนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับลองดูตามผมนะจะเห็นเลยนะฮะว่าด้านหลังผมนะครัวทั้งหมดนะฮะหรือตัวอาหารผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าน่าจะเป็นผมคนเดียวนะที่ไม่เข้าพวกที่สุดนะดูแล้วน่าจะหลุดนะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับพี่จะได้คอนทราสต์นะพี่เป็นจุดดำ ในครัวขาวของพี่แล้วกันนะพี่
ถูกแล้วคือส้มขาวดำก็เป็นสีที่คลาสสิกคือเวลาทำอาหารนะครับสิ่งที่มีคนถามผมว่าทำไมผมมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำ
ครับพี่ ครับ ครับ
food stylist
ครับ
เรื่องการจับคู่สีครับอาจารย์
อ๋อครับ
เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย
ครับ
เพราะว่าการทำอาหารมันคือการทำแฟชั่น
ครับ
เวลาเราทำอาหารเราจะต้องบอกว่าจะเอาสีโทนร้อนกับเย็นเข้ากันได้อย่างไร
ครับ
นี่เป็นเรื่องวิธีการปล่อยคู่สีเรื่องของแฟชั่นเลย
อ๋อมันเหมือนแฟชั่นบนจานอาหารเลยใช่ไหมพี่
ถูกต้องมันเป็นแฟชั่นดีๆนี่เองผมก็
ครับ
ชอบเรื่องของ Pantone นะเวลาผมทำคือเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีอาชีพแต่งบ้านทำ interior
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ใช้ Pantone
ครับ
ในการจับคู่สี
ครับ
พอเราผันมาเป็น food stylist เนี่ย
ครับ
Pantone คือหัวใจดีๆนี่เองที่เอามาปรับใช้กับสีสันวัตถุดิบอยู่บนภาชนะขาว
เพราะไม่งั้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งบ้านแต่งอาหารหรือว่าทุกอย่างมันเหมือนกับดีไซน์มันเข้าไปในชีวิตของพี่ขาบทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ครับ มันใช่ใช่มันเป็นอะไรที่แบบว่าคือเบสเซตอะครับเราไม่สามารถบอกว่าอันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าทุกอย่างมันเป็นการประกอบเข้าด้วยกันเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการสะท้อนว่านี่คือไลฟ์สไตล์ของชีวิตคนคนหนึ่งนะอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ กลับเข้ามาในช่วงที่2นะครับของ The Masterpiece ตอนนี้เราย้ายขึ้นมานะครับพี่ชั้น2ของ Library Cookbook นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนในส่วนของตัวห้องสมุดในการเตรียมตัวทำอาหารใช่ไหมพี่
ครับครับ
ครับของ KARB STUDIO
ใช่คือจริงๆชั้น2เนี่ยก็คือเป็นที่คุยงานกับลูกค้าด้วยนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยที่มีชีวิต
ครับ ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ต้องบอกว่าโตมาจากสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นก็เป็นคนที่ชอบสะสมหนังสืออาหาร
ครับ
แล้วก็ชอบดูบรรจุภัณฑ์อาหาร
ครับ
นั่นก็แปลว่าคือเวลามีหนังสือสวยๆแมกกาซีนสวยเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรคือสะสม
กลับมาสู่ตัวในแง่ของการพูดคุยกันผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงจะสนใจเหมือนกับผมกับอาชีพ food stylist ที่พี่ขาพูดตลอดเลย
ครับ
food stylist คืออะไรครับพี่
เท่าที่คนเราเข้าใจกันก็แค่แบบ
ครับ
ตกแต่งอาหารให้สวยแค่นั้นเองนะแต่ประเด็นของผมเนี่ยจะมีมากกว่านั้น
ครับ ครับ ครับ
คือการตกแต่งอาหารโดยการทำให้อาหารมีคุณค่า
ครับ คุณค่านี่ไม่ใช่แง่ของคุณค่าโภชนาการอย่างเดียวแต่เป็นคุณค่าในแง่
ไม่ครับ คุณค่าในเรื่องของแบรนด์
ครับ
ครับพอมีคุณค่า
ครับ
ในเรื่องของแบรนด์เสร็จแล้วเนี่ยมูลค่าเพิ่มจะเกิดตามมา
ครับ
โดยปริยายนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้ว food stylist ที่เราทำนะพี่ขอบข่ายงานที่เราทำในแง่ของการทำให้กับลูกค้าหรืออะไรต่างๆมีส่วนไหนบ้างครับพี่
ก็หลากหลายขึ้นกับลูกค้าเนี่ยเขาต้องการให้เราไปทำในส่วนไหนบ้าง
ครับ ครับ
ลักษณะธุรกิจแต่ละรายไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับบางรายนะครับเขายกตัวอย่างเขาต้องการรูปของเราไปเป็นเมนูโปรโมชั่นในร้านอาหาร
ครับ ครับ
เขาก็จะจ้างให้เราทำ styling เมนูสวยๆ
ครับ
สมมติว่า จะมีช่วงของอาหารประมาณ6จานที่จะทำโปรโมชั่น
ครับ ครับ
เขาก็ส่งอาหารมาให้เราทำ styling แบบสวยมากเลย
ครับ
พอสวยเสร็จแล้วนะครับเมนูเหล่านี้
ครับ
ก็จะไปอยู่บน menu board
อ๋อครับพี่
เพราะว่ากระบวนการในการทำอาหารนะครับในร้านอาหารนะ
ครับ
ร้านอาหารเนี่ย เขาวิเคราะห์แล้วเนี่ย คนเราเนี่ย
ครับ
ชอบดูรูปแล้วก็ตัดสินใจได้เลย
คือสั่งตามรูปนั้นเลยใช่ไหมพี่หรือว่าเห็นรูปแล้วเดินเข้าร้านไหลเข้าร้านไปเลย
ถูกต้อง มูลค่าของการสั่งนะครับจากการดูตัวหนังสือกับการดูภาพนะครับเห็นภาพแล้วเนี่ยมันจะกระแทกที่ใจเลย
ครับ ครับ
ว่าอยากซื้อ ฉะนั้นในร้านอาหารบ้านเรานะครับ
ครับ
คือต้องทำภาพให้สวย
ครับ
พอภาพสวยจะเกิดมูลค่าเพิ่มจำนวนมหาศาลเลยอันนี้ก็แปลว่า food stylist ในเรื่องของการตกแต่งหน้าตาอาหารให้สวยแล้วก็ประเด็นกลับมานะครับบางเจ้านะครับต้องการที่จะทำในเรื่องของเขาเรียกว่าสิ่งพิมพ์
ครับ ครับ ครับ
ก็มาจ้าง ของผมเนี่ยทำเป็นเขาเรียกว่าcorporate book
ครับ
หนังสือแนะนำบริษัทอาหาร
ครับ
หรือแม้กระทั่งการทำ print ad
ครับ
print ad ต่างๆ
ทำโฆษณาทำอะไรต่างๆพวกนี้นะพี่
ครับก็เป็น print ad
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของสื่อสิ่งพิมพ์การทำ inkjet หรือว่าการทำ inkjet ภาพประกอบบูธก็ว่าไปแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ครับ
ลูกค้าบางรายเขาอาจจะทำเรื่องของอาหารส่งต่างประเทศก็ต้องเป็นเรื่องของบรรจุภัณฑ์
ครับ
ก็จะต้องดูภาพแล้วก็การออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวย ด้วยแนวคิดอย่างไร
ครับ
ก็เป็นบรรจุภัณฑ์และบางเจ้าก็ต้องการให้เราไปทำในเรื่องของเป็นที่ปรึกษาแบรนด์
ครับ
เราก็มองในเรื่องแบรนด์แต่ละตัวจะเกิดขึ้นโดยใช้วิธีการเขาเรียกว่าคือ lifestyle marketing
ครับ
จะทำให้ภาพเก๋ได้โดยจาก ผู้บริโภคเดินเข้ามาหาสินค้ามากกว่าที่จะผลักสินค้าไม่สวย
ครับ
ยัดเยียดให้กับผู้บริโภคด้วยวิธีการอย่างไรบ้างเพราะเดี๋ยวนี้เวลากระบวนการคิดก็คือว่าเราต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าอะไรคือทำงานตัวเดียวนะครับแต่ว่าได้กระบวนการครบวงจรลูกค้าจะชอบมาก
อืม ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเดี๋ยวนี้มันจะมีโซเชียลมีเดีย
ครับ Facebook Twitter ต่างๆนะครับพี่ครับผม
สารพัดเลย ฉะนั้นเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับว่าอาหารเนี่ยจะมีคนถ่ายเยอะที่สุดเลย
ครับ ครับ
คือเห็นอาหารสวยในเวลาไปร้านนะครับเขาเรียกว่าถ่ายก่อนกิน
ครับ ใช่ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือถ่ายก่อน
คือหลักๆเนี่ยคือโชว์แหละว่ากินอะไรแล้วมันสวยแค่ไหนนะพี่ครับ
ถูกถูกนั่นก็แปลว่าถ้าผู้ประกอบการอาหารนะใช้ไอเดียนี้ไปเข้ากับ
ครับ
ทุกธุรกิจที่เขาทำนะ
ครับ
สิ่งที่เขาจะได้เนี่ยมันมากกว่าสิ่งที่เขามาว่าจ้างผมซะอีกอันดับที่2คือก็ใช้วิธีการ ทำดีไซน์โดยใช้ฟอนต์ตัวหนังสือที่เรียบที่สุด
ครับ
เพราะว่าอะไรที่เรียบที่สุดทำให้สินค้าดูเก๋ที่สุดก็เป็นเรื่องของการดีไซน์เล่นคำ
ครับ
ส้มขาวดำ
ครับ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นพอละใช่ไหมพี่
พอแล้วฮะ เรียบโก้หรูดูดีมีสไตล์พวกซอสต่างๆเนี่ยคือโดยทั่วไปนะครับเวลาลูกค้าทำเขาเรียกฉลาก
ครับ ครับ
ปิดขวดซอสเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เห็นนะคือพื้นที่ฉลากเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเขาเลือกขวดซอสแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีพื้นที่ไม่ใหญ่
ครับ
เวลาทำอะไรเราก็ต้องมองภาพก่อน
ครับ
ฉะนั้นเวลาเขาเอารูปอาหารไปใส่เนี่ยคือมันยังไม่จบนะครับมันต้องมีใส่ชื่อสินค้าใส่โลโก้ใส่อะไรทุกอย่างเลยทีนี้เราต้องมาดูวิธีการวิเคราะห์รวมนะครับผมก็ใช้แนวคิดคือ
ครับ ครับ
back to the basic
ครับ
สมมุตินะครับว่าถ้าทำซอสนะครับซอสแบบ น้ำจิ้มไก่
ครับ
ก็เขาอาจจะบอก เท่าที่ผ่านมาก็เป็นไก่เลยเป็นตัวเลย
ครับ <chuckles> ครับพี่ ครับพี่
ก็ถ่ายแล้วก็มีน้ำจิ้มแต่ผมจะอาจจะไม่ใช่คิดประเด็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ผมจะคิดคือน้ำจิ้มไก่ ทำมาจากส่วนประกอบวัตถุดิบอะไรบ้าง ก็ต้องกลับมาว่ามีกระเทียม
อ๋อครับ ครับ
มีพริก มีน้ำปลา มีน้ำตาลผมต้องกลับมาวิเคราะห์โจทย์ว่าวัตถุดิบคืออะไรและจัดการเลือกสิ่งที่สวยและก็จัดการจับคู่สีกัน
ครับ ครับ
และก็เป็นรูปภาพประกอบอยู่ในขวดทำให้ผู้บริโภคมองเห็นว่าโอ้น้ำจิ้มไก่ขวดเนี่ย
ครับ
ผู้ประกอบการเลือกวัตถุดิบที่ดีมากๆฉะนั้นของที่อยู่ข้างใน ต้องสุดยอดแน่เห็นไหม
ครับครับ
กลับมาที่จุดเริ่มต้นเลย
กลับกันเลยนะพี่ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพสุดท้ายผมเห็นหลายค่ายเลยจะเป็นภาพสุดท้ายคือให้เห็นแล้วแหละว่ามันสุดท้ายมันเป็นยังไงแต่พี่ขับกลับกัน
อ่าอ่า กลับเลย
อาจจะให้ไปเห็นตัวเริ่มต้นของวัตถุดิบต่าง
ถูกต้องเพราะว่ากระบวนการคิดนะครับก็คือว่าback
ๆครับ
to the basic อะไรที่คิดไม่ต้องซับซ้อนนะครับอันนั้นนะก็คือสิ่งที่ส่งคุณค่าที่สุดและบ้านเรานะมักจะคิดอะไรที่แบบว่าไกลตัว
ครับ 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 ครับ
สิ่งที่ใกล้ตัวเราลืมไปเสมอ
ครับ
จริงๆนะสิ่งที่ใกล้ตัวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเรากลับลืมสิ่งที่ดีที่สุดก็กลับมาที่เรื่อง food stylist ว่าทำไมผมถึงแตกต่างจากคนอื่นเพราะผมคิดมาจากจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
และในส่วนของการแนะนำนะพี่แนะนำออกแบบและตกแต่งอาหารหรือทำเมนู
ครับ
Food Stylist เข้าไปทำอะไรบ้างครับพี่
ก็ตั้งแต่กระบวนการทำงานกับเชฟครั้งแรก
ครับ
ที่เขาเลือกเมนูแล้วว่าเขาจะทำเมนูตัวเนี้ย
ครับ
และเราก็ไปจัดการเปลี่ยนวัตถุดิบทั้งหมดพร้อมกับเชฟเลยนะครับ
ครับเมื่อกี้ผมแอบเห็นหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะที่พี่ขาบได้ทำไว้แล้วนะพี่อันนี้ตอนแรกเหมือนหนังสือดีๆเลยนะพี่แต่พี่ขาบบอกแล้วผมก็ตกใจมากว่าเป็นเมนูอาหาร
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่
ครับ สิ่งหนึ่งที่ถ้าท่านผู้ชมได้มีโอกาสเห็นนะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดเรียกน้ำย่อยโอ้โหเทปนี้ก็ หิวกันไปนะพี่ขาบครับ <laughs> เราเห็นเนี่ยผมรู้สึกอย่างหนึ่งหน้าตาแต่ละหน้าแต่ละหน้าแต่ละหน้าของอาหารแต่ละจานสวยงามมาก
ครับ
ซึ่งพี่ขาบเนี่ยเข้าไปจัดแน่นอน
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยผมว่ามันติดนิดนึงนะผู้ชมก็คือผมรู้สึกว่าทีนี้เนี่ยเชฟเขาก็ต้องมีในแง่ของเครื่องปรุงเขาที่เขาส่วนผสมของเขาที่เขาปรุงอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้พอเราเข้าไปจัดเข้าไปถึงตัววัตถุดิบตั้งต้น รสชาติมันจะเปลี่ยนไปไหมครับพี่
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาเราไปคิดค้นในเรื่องของสูตรอาหารกับเชฟนะครับ
ครับ ครับ ครับพี่
อย่างยกตัวอย่างร้านหลิวเซียงฟงเนี่ยครับคือเขายังไม่เปิดร้าน
ครับ ครับ
เขามาหาเราตั้งแต่ไม่มีร้านเลย
ครับ
ทีนี้เขาก็ได้เชฟคนหนึ่งที่เก่งเรื่องของอาหารจีน
ครับ
ทีนี้ก็ประเด็นว่าเอ๊ะจะทำให้อาหารจีนเนี่ยอยู่ในตลาดระดับพรีเมียมได้อย่างไรที่จะไปชนกับระดับ
ครับ
โรงแรมอาหารจีนโรงแรม
ครับ
ก็เลยกลับมาหาผมนะครับก็เลยบอกว่าโอเค
ครับ
เลือกเมนูแล้วประมาณ100เมนู
ครับ
ที่เลือกแล้ว
ครับ
แล้วก็ให้เขาอะทำแต่ละเมนูมาให้ผมดู
ครับ
แล้วก็มันก็จะเกิดปรากฏการณ์ว่าแต่ละเมนูมันมีเรื่องของการดูคู่สี
ครับ
เรื่องของภาชนะอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
ทีนี้ผมก็เปลี่ยนตัวของเขาเรียกว่าคือ รสชาติไม่ผมจะไม่แตะ
ครับ
ผมจะแตะเรื่องของในอาหารจานหนึ่งจะต้องมีคู่สีโทนร้อนและเย็น
ครับ
นะครับก็คือสมมุติว่าถ้ามันไม่มีพริกผมว่าถ้าใส่พริกตัวนี้มีปัญหาไหม
รสเปลี่ยนไหมใช่ไหมพี่ครับ
รสชาติเปลี่ยนไหมก็ต้องถามกับเชฟ
เดี๋ยวเราลองเปิดดูกันสักนิดหนึ่งไหมพี่
โอเค อืม
อ่ะอย่างนี้พี่ลองแต่ละจาน
โอเค
ครับ
โอเคเอาเป็นเมนู ปลาหิมะเจียนซีอิ๊วฮ่องกง
ครับ
โอเค
อันนี้นะพี่ที่เราเห็นกัน
ครับเมนูตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นปลา
ครับ
ที่มีสูตรเคล็ดลับในการปรุงของเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ ปลาทอดเป็นสีน้ำตาล
ครับ
นะครับอยู่ในจานเพราะว่าทั้งคอนเซปต์รวมเราต้องมองธีมรวมนะ
ครับ
เขาเลือกจานขาวหมด
ครับ
สีน้ำตาลไปกับสีขาวเนี่ยกลืน
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราทำอาหารจะต้องมีการจับคู่สีโทนร้อนเย็น
ครับ
น้ำตาลคู่กับเขียว
ครับ
แล้วก็บอกเอ๊ะเขียวอะไรดี
ครับ
โอเคคนจีนชอบกินต้นหอม
ครับ
โอเคงั้นเอาต้นหอมมาหั่นซอยเล็กๆ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นตัวรองและทานด้วยกันได้ด้วยและก็เป็นการจับคู่สีกันได้ด้วยอย่างนี้เชฟผ่านไหม
ครับ ครับ
ผมต้องถามประเด็นของเชฟก่อน
คือว่าในแง่รสชาติหรือว่าในแง่ของการรวมของตัว ตัวส่วนที่เรา decorate กับตัวหลักก็คือปลาที่เจียนนี่ใช่ไหมพี่
ถูกต้องเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับ
รสชาติเราไม่ไปแตะไงฮะเราไม่ได้แตะเรื่องของแต่ว่าเอาผักมาใส่ผักมันไม่มีส่วนในเรื่องของรสชาติอยู่แล้ว
ครับ ครับครับ
นั่นก็แปลว่าเป็นการจับคู่สีปลาน้ำตาลคู่กับเขียวของต้นหอม
ครับ ครับ
ทำแบบนี้ทุกเมนูเลย
ครับ
เป็นร้อยเมนู
กระบวนการทั้งหมดในการทำเมนูเล่มหนาเหมือนกันนะพี่100 กว่าจานเราใช้กระบวนการทำนานไหมพี่
ไม่นานนะครับไม่นานคือถ้าเราตกผลึกแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็น่าจะประมาณ1 เดือนถึงเดือนครึ่ง
ครับ
ก็ออกมา
เท่านั้นเองนะพี่
เท่านั้นเองครับ
และนี่นะครับท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่า Food Stylist ไม่ได้แค่การจัดจานสวยๆนะพี่แต่ว่าลงลึกไปจนถึง
ครับ
branding เลยนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงหน้ากันว่างานที่ดีที่สุดหรือ The Masterpiece ของพี่ขาวที่ทำให้ผมและก็คุณผู้ชมหรือว่าคนทั้งโลกรู้จักพี่ขาวเป็นชิ้นไหนกันครับ